เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราไปคุยกับดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชนะคะจาก
อ่า
TDRI นะคะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าทะลุ 70,000 ล้านแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะดร.สมเกียรติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ คุณวีนารัตน์ครับ
ค่ะ
คุณกนกครับ
ค่ะ
คุณธีระครับ
ทะลุ 70,000 ล้านนี่ถือว่าเยอะน้อยเป็นไปตามคาดหรือว่ายังไงคะ
สำหรับตัวผมเองก็คิดว่าเกินกว่าที่คาดหมายไว้พอสมควรอยู่นะครับ
อืม อืม
เพราะตอนนั้นก่อนประมูลกันก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าจะมีการแข่งขันเยอะน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วถ้าดูตามหลักวิชานะครับ ก็ไม่ถึงกับแปลกใจมากเกินไป ถ้ามันมีการแข่งขันจริง สิ่งที่ปรากฏก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ไม่ใช่ของแปลกประหลาดอะไร เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นของแปลกประหลาดสำหรับสยามประเทศเรานะครับ ซึ่งนานๆทีจะมีการแข่งขันกันอย่างเต็มที่นะครับ
อืม
คนไทยเรานะครับ อาจจะตื่นเต้นนะครับ ที่ได้เห็นว่ามีการประมูลกันข้ามคืนใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
แต่จริงๆนะครับ ทราบไหมครับ ปีนี้เยอรมันประมูล 4G ไปนะครับ
ครับ
ประมูล 181 รอบ ใช้เวลา 16 วันนะครับ
โอ้ โห โอ้โหต่อเนื่องเลยฮะอาจารย์
ก็มีหยุดบ้างครับ แต่ว่าก็เป็นรอบๆนะครับของเราตอนนี้กี่รอบแล้วครับ
ตอน
65 รอบค่ะ
ครับ แต่ของเยอรมันไป
ของ
181 รอบนะครับ ถึงจะจบกันได้
โอ้โห
คือถ้าการแข่งขันกันจริงๆนะครับ มันเป็นเดือนกันอย่างนี้ครับ มีของไทยที่ตอนแรกมากำหนดกันขึ้นมานะครับ ว่าจะ ประมูลกันนะครับ เช้า 1,800 บ่าย 900 ตอนนั้นผมก็บอกว่า คุณมั่นใจเลยใช่ไหมว่าจะไม่มีการแข่งขันนะครับ หรือมากำหนดว่าแต่เดิมจำได้ไหมครับ
<laughs>
ว่าวันนี้ประมูลจะประมูลกัน 900 ต่อเลยนะครับ
ใช่ใช่ฮะ2 วันติดกันเลย
ใช่ครับ ซึ่งเป็นการชี้ให้เห็นเลยนะครับว่า
ใช่
คนที่น่าจะแปลกใจมากกว่าผมก็คือกสทช.นะครับ ผมแปลกใจอยู่บ้างนะครับ แต่ผมคิดว่ากสทช.แปลกใจมากๆ เพราะว่า พอเขาจัดประมูล 3G จำได้ใช่ไหมครับ มันแทบไม่มีการแข่งขันเลย
อ่า
มัน ชั่วโมง2 ชั่วโมงมันจบกันเลยนะครับ
คือเมื่อวานนี้
อันนี้เพราะฉะนั้นเป็นครับ
มีผู้ใหญ่ในกสทช.อย่างรองประธานเนี่ยบอกเลยว่าการประมูลคลื่น 1,800 นั้นน่าจะจบเวลาประมาณสัก4 โมงเย็น
ครับครับครับ
<laughs> ประมาณสัก4 โมงเย็นนะก็อย่างที่อาจารย์สมเกียรติบอกเขาถึงคิดไว้ตอนแรกว่าจะประมูลคลื่น900ต่อในวันนี้เลย
ตอนแรกจะเอาเช้าบ่ายด้วยเลยนะครับ
โอ้โหเช้าบ่ายโอ้โห และราคาเนี่ยเขาก็ประเมินกันไว้ว่าจะอยู่สักประมาณ19,000นะตอนนี้มันไปเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหดูนะฮะ
นี่ 70,828 ล้านรอบที่66แล้วค่ะอาจารย์
ครับ ครับคือจริงๆแล้วอย่าไปตกอกตกใจกันนะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ไม่ดีนะครับ
ครับ ครับ
ด้วยเหตุผลสำคัญก็คือมันเป็นการแข่งขันนะครับถ้าจะเป็นการแข่งขันเนี่ย การแข่งขันในการประมูลคลื่นทำให้ได้ราคาประมูลสูงนะครับ การที่ได้ราคาประมูลสูงไปนั้นนะครับ ได้ราคาประมูลสูงไป ก็ทำให้ ไม่ได้มีผลต่อผู้บริโภคนะครับ อันนี้เรียนก่อนเลยเพราะเป็นคำถามที่เชื่อว่าจะต้องเกิดขึ้นแน่ครับ
ใช่ครับทำไมถึงไม่มีผลนะอาจารย์
มันก็เป็นการตัดเอากำไรนะครับของผู้ประกอบการนะครับ
ครับ
ผู้ประกอบการ 4G นี่แหละครับที่ เข้าประมูลแข่งขันกันถ้าได้กำไรเยอะนะครับถ้าได้กำไรเยอะสมมุติว่าโครงการทั้งโครงการ15
ครับ
ปี 18 ปีนี้นะครับสมมุติว่าได้กันแสนล้านนะครับกำไร
ครับ
แล้ว มีแสนล้านนะครับจะเอามาประมูลเท่าไหร่ดี เขาก็จะคิดว่าประมูลสัก 50,000 ล้านดีไหม
อืมอืม
30,000 ล้านไหม
อืม
อืม
นี่คือ โดยหลักการมันเป็นอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันตัดมาจากกำไรเขาถ้าเขาสมมติเขาประมูล 30,000 ล้านเขาก็เหลือกำไร 70,000 ล้าน
อ๋อคืออาจารย์มองว่าเขามีกำไรอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อืม
คือการก่อนที่จะยื่นว่าประมูลเท่าไหร่เขาต้องคิดกำไรก่อนครับ
ครับ
แล้วก็ต้องมีคำนวณกับเงินทุนหน้าตักที่อยู่ที่ตัวเอง นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
อืมนะ อาจารย์ถ้าอย่างนั้นพอประมาณฮะ
ไม่ได้ตัดมาจากกระเป๋าคุณกนกนะครับไม่ได้
ครับ
จากกระเป๋าคุณธีระนะครับ
ครับ
ครับ
เป็นการตัดเข้ารัฐจากกระเป๋าผู้ประกอบการครับ
อืม
อืม
อาจารย์ตอนนี้อยู่ที่ 70,828 ล้านบาทเนี่ยอาจารย์สมเกียรติพอประเมินได้ไหมครับว่าไม่น่าจะเกินสักเท่าไหร่
ของพวกนี้ปล่อยกลไกตลาดกลไกการแข่งขันครับ
นะฮะ
ค่ะ
เป็นตัวบอกเองครับว่ามันจะ
ครับ
ค่ะ
จบที่ไหนนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่
แต่ประเด็นสำคัญก็คือ
อืม
เหตุผลนะครับที่การประมูลครั้งนี้มีการแข่งขันมากนะครับ
ครับ
น่าจะมาจากสองเรื่องนะครับ
ครับ
เรื่องแรกก็คือมีหน้าใหม่โผล่เข้ามาครับ
อืม
นั่นก็คือจัสมินนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
การที่ มีรายใหม่เข้ามานะครับมันเพิ่มการแข่งขันซึ่งเป็นของที่เมืองไทยไม่คุ้นเคยนะครับ
อืม
และจึงเป็นสาเหตุที่ ทุกคนนะครับรวมทั้งกสทช.ด้วยแปลกใจเพราะว่าไม่เคยเชื่อในพลังของการแข่งขันนะครับ
อืม
พลังของการแข่งขันในเมืองไทยมันไม่เคยปรากฏตัวในเมืองไทย ลองคิดดูถ้ามีรายใหม่เข้าสู่ตลาดมันจะตื่นตาตื่นใจขนาดไหนใช่ไหมครับ
เออ
ครับ
อืมอืมอาจารย์มองว่า
นี่คือเหตุผลที่หนึ่งนะครับคือ
เหตุผลที่หนึ่ง
เข้ามา
เหตุผลที่สอง
เหตุผลที่สองนะครับคือวันประมูลถูกเลื่อนออกไปนะครับจากวันนี้ที่แต่เดิมจะประมูลขึ้น900นะครับเลื่อนไปเป็น15ธันวาคมเลื่อนไปประมาณ1เดือน
ค่ะ
ตรงนี้มีผลนะครับทำให้เกิดความเรียกได้ว่าโอกาสที่จะสมคบกันกำหนดราคาแบ่งเค้กกันมันทำได้ยากขึ้นเยอะนะครับ
อืม อืม
แต่เดิมนะครับคุณ กนกคุณธีระคุณ
วินารัตน์
วีณรัตน์
ครับ
วินารัตน์นะครับลองนึกดูนะครับมีใบอนุญาตอยู่4ใบ
ค่ะ
ครับ
มีผู้ประกอบการอยู่4รายแล้วมันเป็นคลื่น 4G เหมือนกันนะครับ
อ่า
อืม
ใช่ครับ
ลองคิดดูถ้าเอามาประมูลวันเดียวกันเลยรอบเดียวกันเลยมันแปลว่าอะไร
อ๋อ
มีเก้าอี้ดนตรีสี่เก้าอี้
นั่นมันพอดีพอดีเลย
ค่ะ แต่
ใช่ครับมันมีโอกาสตกลงกันได้ว่าเอาไปคนละตัวอย่าไปสู้กันเลยนะครับแล้วมันจะจบกันไป
ค่ะแต่ อืม อืม
เอ
ครับ
มันโอกาสเป็นอย่าง
แต่
อ
นั้นได้ง่ายนะครับ
ค่ะแต่ถึงอย่างนั้นค่ะอาจารย์วันนี้จะมีผู้ชนะได้ใบประมูลสองใบแต่เดี๋ยวไปประมูลคลื่น900เนี่ยก็คนที่เหลือสมมุติว่าไม่ชนะวันนี้ก็ไปเอาคลื่น900ก็ได้เนี่ยค่ะ
ใช่ครับถ้ามีการตกลงกันถูกไหมครับก็บอกว่าฉันได้ไปแล้วเดี๋ยวเธอไปเอาไอ้สองใบที่เหลือ
อืม
ครับ
นะครับมันจะตกลงกันได้ง่ายนะครับถ้ามัน ประมูลกันวันนี้ เพราะว่าเหมือนกับคุณวีณรัตน์ลองคิดดูครับคุณวีณรัตน์ไปซื้อของ เอาจ่ายสตางค์ไป แล้วของได้ วันนี้วันเดียวกัน
อืมอืมอืม
หรือได้ของวันรุ่งขึ้นคุณมีนารัตน์อุ่นใจแบบไหนมากกว่า
อืม
อ
อืม
หรืออีก
อืม
ืม
เดือนหนึ่งถึงจะได้
อืมอืม
อืมใช่ก็ต้องเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ก็ต้องเอาวันนี้ก่อน
โอกาสเทียบกันมันจะเยอะนะครับ
นะฮะ
ครับ
กับเวลาที่ผ่านไป
เออ
เพราะฉะนั้นการที่มีการเลื่อนประมูลออกไป1
อืม
เดือนนะครับซึ่งถ้าดูตามข่าวตอนกสทช.ให้สัมภาษณ์นะครับ
ครับ
มาจากความคิดของรัฐบาลเข้าใจว่าของท่านนายกนะครับ
ครับ
สั่งลงมา
เพราะฉะนั้นผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยตัดสินใจถูกต้องเลยที่ให้เลื่อนการประมูล ตัว900ไป1 เดือนนะครับ
ฮะ
อืม
ตัวนี้ครับเรื่องมีรายใหม่แล้วก็มีการ
ฮะ
เลื่อนการประมูล900เป็น1 เดือนเนี่ยทำให้เกิดการแข่งขันในครั้งนี้ถ้าเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าคนไทยไม่เคยเห็นกันว่ามันมีการแข่งขันแบบนี้ด้วยนะครับ
เออคือถ้าเกิด2
ครับ
วันประมูลติดกันเลยเนี่ยนะฮะ หรือว่าวันหนึ่งประมูลเช้าประมูลบ่ายเนี่ยนะครับราคาไม่สูงขนาดนี้แน่ใช่ไหมฮะก็
ครับ แน่นอนครับแน่นอนครับ
อาจจะเป็นไปตามที่กสทชคาดเอาไว้ประมาณสัก19,000นะฮะตรงเนี้ยที่อาจารย์สมเกียรติแปลกใจว่าทำไมกสทชของเราเนี่ยไม่ค่อยรู้เท่าทันกลไกการตลาดใช่ไหมฮะ
ครับแล้วคงจะจบโมงเย็นครับ เพราะว่าประเทศไทยไม่ได้อยู่ในการแข่งขันอย่างแท้จริงโดยเฉพาะวงการโทรคมนาคมครับ
อืม
ไม่เคยเห็นการแข่งขันจริงๆและผมคิดว่าการแข่งขันจริงๆนี่แหละครับจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดประโยชน์กับผู้บริโภค
อืม อืม
อืม
สมมุตินะครับในใบอนุญาตที่ประมูลกันสมมุตินะครับว่าจัสมินได้ไป
ครับ ครับ
ครับ
ค่ะ
ตลาดจะเปลี่ยนเลยนะครับ 4G
ใช่
ลองนึกดูนะครับว่ามีรายใหม่ลูกค้าคนเดียวก็ยังไม่มี
เออ ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าสำหรับผู้ประกอบการรายนี้ทำยังไงครับ ก็ต้องตัดราคารายอื่น
อืม
ก็ต้องทำคุณภาพให้ดีกว่ารายอื่นถึงจะมีคนมาใช้
เออ
อืม
เออเออนี่
เราคุ้นเคย 2G ก็3รายนะครับ 3G ก็ 3 ราย
3G ก็ 3 ราย
3G ประมูลได้ราคาถูกไปสุดท้ายคุณกนกได้ใช้โทรศัพท์ 3G ถูกลงไหมครับก็ไม่ได้ถูกลง
เออ
อื
เออ
ม
อืม
อืม
คือการมีรายใหม่นี่แหละครับนี่คือหัวใจสำคัญ
แสดงว่าอาจารย์สมเกียรติเนี่ยในใจเนี่ยแอบเชียร์ให้รายใหม่ได้ใช่ไหมฮะ
จะเรียกว่าอย่างนั้นก็คงไม่เชิงนะครับแต่ว่าผมชอบให้มีการแข่งขันนะครับ
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ผมชอบให้มีรายใหม่อย่าให้ปล่อยให้เป็นเสือนอนกินกันนะครับ
เออ
ครับ
ซึ่งดูแล้วเนี่ยนะฮะในการประมูลครั้งนี้รายใหม่เพียงแค่เจ้าเดียวเนี่ยยังน้อยไปไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเรียกร้องมาตลอดนะครับว่าควรจะเปิดเสรีตลาดโทรคมนาคมของประเทศไทย ลองนึกดูนะครับว่าถ้าสมมติมีเปิดเสรีมาตั้งนานประมูล 3G ไม่ใช่ได้ราคาอย่างนี้กันหรอกครับ
อืมอืม
ดีกว่านี้เยอะครับประมูล 3G ในต่างประเทศนั้น ที่เยอรมันนะครับเยอรมันนี่ 4G ได้กันไป รัฐบาลได้เงินไปนะครับประมาณ 200,000 ล้านบาท
อือหือ
นะครับทั้งหมดรวมกัน
อืม
ครับ
แต่ทราบไหมครับ 3G เยอรมันได้ไปเท่าไหร่
เท่า
ได้
เท่าไหร่ฮะ
ไหร่คะ
ไป2 ล้านล้านครับ
โอ้โฮ
โอ้โห
คือมันเงินมหาศาลครับรัฐบาลเอาคลื่นความถี่ที่เป็นสมบัติประชาชนเนี่ยเอาไปขาย
อืม
อืม
ให้กสทช.ไปขายนะครับ
ค่ะ
เออ
ขายได้ราคาน้อยมากเพราะว่าเคาะกันป๋องแปงครับไม่ได้เอาจริงกัน
อืม
ที่ไม่ได้เอาจริงกันเพราะว่ามันไม่มีการแข่งขันที่แท้จริง
อืม
และพอให้บริการมันก็ไอ้3รายก็ไอ้หน้าเดิมเนี่ยครับมันก็ไม่ได้ทำให้ตลาดมันมีความตื่นตัวนะครับมีการแข่งขันทางราคาแล้วก็คุณภาพกันอย่างแท้จริงครับ
อืม
และอาจารย์พอจะรู้ไหมครับว่าการประมูลที่เยอรมันเนี่ยเขามีสักกี่เจ้าเขาร่วมแข่งขันฮะ
ครับ
ประมาณ
ได้อ่านมานะครับแต่ตอนนี้จำไม่ได้นะครับแต่ก็เป็นตลาดที่มีการแข่งขันครับแล้วก็ที่สำคัญคือการออกแบบการประมูลนะครับ
อืมอืม
การออกแบบการประมูล 4G รอบนี้นะครับไม่ได้ไปกำหนดว่าแต่ละรายถือครองคลื่นเท่าไหร่
ครับครับ
แต่เดิมนะครับมีเงื่อนไขกำหนดไว้นะครับ
ครับ
ซึ่งก็แปลว่าถ้าใครประมูลได้ต้องคืนคลื่นที่ตัวเองมีอยู่ปัจจุบัน
อืม
ถ้าอย่างนั้นมันลดแรงจูงใจที่จะประมูลเยอะมากเลย
อืม
อื
ก็นับว่ากติกากสทช.อย่างน้อยนะครับตอนหลังๆมันดีขึ้นเยอะ
ม อ่า
แรกนี้มันไม่เอื้อให้มีการแข่งขันกันเลยนะครับเหมือนกับ
อ่า
อืม
กลัวผู้ประกอบการจะได้คลื่นราคาถูกเกินไปนะครับ
อืม
อืม
แต่พอประมูล อย่างประมูล 3G นี่ก็เหมือนกันนะครับใบนี้3ใบผู้ประกอบการ3รายแล้วแบ่งใบนี้เท่ากันทุกใบด้วย
ครับ อืม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันไม่มีเหตุผลต้องแข่งผมก็ฟันธงตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่า 3G ยังไงก็ไม่ได้แข่งนะครับ
อืมอืม
ครับ
4G มันก็จึง มีการแข่งขันกันนะครับ
ครับ
อืมอาจารย์มองไปถึงตอนที่ต้องมีการประมูลคลื่น900เนี่ยนะฮะจะมีการแข่งกันดุแบบนี้ไหมฮะ
ครับ900นะครับโดยหลักนะครับน่าจะมีการแข่งขันกัน
ครับ
น่าจะ อาจดูเดือดขนาดนี้หรือเปล่าไม่ทราบนะครับแต่โดยหลักแล้วควรจะต้องแข่งขันกัน
อืม
ถ้าเกิด ไม่มีเหตุการณ์พิสดารเกิดขึ้นนะครับ และประเทศไทยนั้นอย่าไปคิดว่าอะไรทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นโดยตรงไปตรงมาทั้งหมดนะครับมันมีเรื่องแปลกประหลาดพิสดารเกิดได้นะครับยกตัวอย่างนะครับ
ครับ
ค่ะแต่ว่าใคร
อาจไม่มีการประมูล900ถ้าเกิด มีใครไป ทำอะไรแปลกๆมานะครับเช่น
ฮะ
ไปหาเหตุ ฟ้องศาลนะครับสมมุติว่าวันนี้ได้มา2ราย
ค่ะ
ครับ
ที่ได้ในวิธีคิดจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ
อืมอืม
เพราะได้มาแล้ววิธีการก็คือเตะสกัดอย่าให้รายอื่นเข้าสู่ตลาด
อ่า
อ๋อ
ก็อาจจะมีการ
อืมอืม
ฟ้องศาลนะครับ
อืม
อาจจะไม่ฟ้องเองนะครับอาจจะไปยุรัฐวิสาหกิจฟ้องหรืออะไรก็แล้วแต่
อืมอืม
ทำให้การประมูลเกิดขึ้นไม่ได้
อืม
อันนี้เป็นการขออนุญาตนะครับขอพูดดักคอไว้ก่อนว่าอย่าให้เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
อื
เออแต่
หรือไปพูดอะไรให้ผู้มีอำนาจนะครับ
ม
อืม
เกิดเปลี่ยนใจทำอะไรแปลกๆขึ้นมา
อืม
อืม
ซึ่งก็หวังว่า ท่านจะไม่ไป ขอโทษนะครับไปบ้าจี้ตามนะครับ
อ่า
ครับ
อ่า
แต่
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้อง
อ๋อ
ค่ะ
อย่าให้เกิดขึ้นนะครับต้องให้เกิดการประมูล900เกิดขึ้นให้ได้นะครับและเกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมา
ค่ะ ค่ะ
ไอ้รายที่ไม่ได้นะครับก็จะมีแรงจูงใจตรงกันข้าม ก็จะไปล็อบบี้
ค่ะ
ผู้มีอำนาจนะครับบอกว่า ไอ้รายที่ได้ไปแล้วห้ามให้มาประมูลแข่งอีก
อ่า
อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับขอให้ตรงไปตรงมาแล้วจะมีการแข่งขันนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่คนที่ชนะประมูลวันนี้1,800ก็ไม่น่าจะไปประมูล900แล้วไหมคะ
อืม
อ๋อไม่ได้ครับมีบางรายเขาอยากจะได้คลื่นครับ
อ๋อ
แต่ว่าก็
อืม
ถ้าตรงไปตรงมาแบบนี้นะครับ900ก็จะมีการแข่งขันแต่ถ้ามีการไป ใช้อำนาจทำอะไรดานพิสดารนะครับเช่นมาออกกฎอะไรใหม่ๆมาเพิ่มนะครับเพื่อมาอุ้มรายที่ไม่ได้เพื่อให้รายที่ไม่ได้ได้ในราคาถูกนะครับ
อืม
มันก็จะเป็นปัญหา
ค่ะ
มันก็จะเสียเรียกได้ว่าเสียหลักการแข่งขันอย่างเสรีและเป็นธรรมไปเลย
ค่ะ
ที่เป็นของใหม่ในที่มันจะกำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยผมหวังว่ามันจะเกิดขึ้นจริงนะครับไม่ใช่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แพ้วงนี้นะครับแล้วไปอีกวงหนึ่งก็ไปทำอะไรหรือชนะแล้วก็ไปล้มกระดานอย่าให้เกิดอีก
ค่ะ ค่ะ
อืม
วงหนึ่ง
ค่ะคลื่นอาจารย์นะคลื่น1,800กับคลื่น900เนี่ยเหมือนต่างกันยังไงคะ
อืม
ว่ายังไงนะครับ
คลื่น1,800ที่ประมูลกันอยู่กับคลื่น900เนี่ยมันมีความเหมือนความต่างแล้วก็นัยสำคัญต่อการทำธุรกิจยังไงบ้างคะ
เอาง่ายๆนะครับ
ค่ะ
เนชั่น บางนาตราดกิโล 4.5 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับใช่ครับ
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับก็คือ คลื่น 1,800 อยู่ที่กิโล 18 นะครับ
อืม
คลื่น 900 นะอยู่ที่กิโลที่
ฮะ
อืมอืม
9 ที่ดินเหมือนกันนะครับแต่อยู่คนละฮวงจุ้ยกันอยู่คนละทำเลกัน
อืม
ครับ
หน้ากว้างหน้าแคบกันแล้วแต่ว่าจะเอามาประมูลกันกี่เมกะเฮิรตซ์นะครับ ทีนี้พอทำเลมันต่างกันนะครับมันก็
อ๋อ
มีคุณสมบัติแตกต่างกันนะครับ เหมือนกับคลื่น AM FM ที่คิดว่าทุกท่านคงรู้จักกัน
อืม
ครับครับ
FM เนี่ยนะครับ มันจัดแล้ว วิทยุมันก็อยู่ในจังหวัดเดียวกันอยู่ไม่ไกลถูกไหมครับ
ครับ
AM มันไปได้ไกล
อ่า
อืม
AM มันไปได้ไกลเพราะว่าความถี่มันต่ำนะครับ FM ความถี่มันสูงไปได้ไม่ไกล
อ่
อืม
อันนี้เหมือนกันครับคลื่น900นี่ความถี่
า
จะต่ำเพราะฉะนั้นไปได้ไกล
อ๋
อืม
ไปได้ไกลแล้วผลคืออะไรครับเวลาผู้ประกอบการถ้าได้คลื่นไปนะครับไม่ต้องไปลงทุน
อ
ตั้งเสาเยอะนะครับเพราะเสาต้นหนึ่งมันไปได้ไกล
อ๋อ
อืม
มันจะไม่เหมือนกันคือมันมีความแตกต่างทางเทคนิคในทำนองอย่างนี้นะครับ
อืม อืมเอาแสดงว่าการกำหนดวันประมูลเนี่ยคลื่น1,800กับคลื่น900ก็มีผลด้วยใช่ไหมฮะถ้าเกิดจะประมูลคลื่นแบบไหนก่อนอาจารย์
มีผลครับมีผลครับ
อืม
อืมแล้วคลื่น900เนี่ยนะฮะก็อย่างที่คุณธีระถามไปเนี่ยอาจารย์พอจะคาดได้ไหมว่าสภาพการแข่งขันเนี่ยเม็ดเงินมันจะสูงสักแค่ไหน
โดยหลักนะครับมันควรจะไม่แตกต่างจากประมูล 1,800 เยอะนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมเรียนแหละครับว่ามันจะมีปัจจัยแทรกซ้อนอะไรหรือไม่นะครับมันเป็นกลไก
อืม
อืม
ตลาดจริงๆหรือไม่หรือมันมีมือที่มองไม่เห็นไปทำอะไรนะครับซึ่งหวังว่าจะไม่มีนะครับ
ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะในยุคของรัฐบาลคสช.นะครับถ้า
อืม ครับ
ผู้นำนะครับตั้งหลักมั่นนะครับบอกว่าจะเดินให้ตรงไปตรงมานะครับเรื่องการประมูลนั้น เข้าใจว่าท่านก็ทราบดีครับเป็นการแบ่งเงินระหว่างรัฐกับผู้ประกอบการ
ครับใช่ฮะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับผู้บริโภคนะครับรัฐได้เงินเยอะบริโภคไม่ได้มีอะไรเสีย
เ
ถ้าผู้นำนะครับตั้งมั่นนะครับแล้วปล่อยแล้วควบคุมให้หมู่นั้นตรงไปตรงมาได้
ราจะมองว่าการประมูลขึ้น900ในวันที่15
ก็จะไม่
ธันวาคมเนี่ยนะฮะคือเจ้าที่ได้ไปแล้วเนี่ยนะเขาก็คงจะไม่มาร่วมแข่งขันอะไรแล้วนะฮะก็จะทำให้เม็ดเงินได้น้อยลงเนี่ยมองแบบนี้เนี่ยได้ไหมฮะ
ว่ายังไงครับไม่ขอโทษครับไม่ได้ยินชัดครับ
การประมูลคลื่น900เนี่ยนะครับเม็ดเงินอาจจะไม่มากเท่ากับคลื่น 1,800 เพราะว่าคนที่ได้ไปแล้วเนี่ยก็คงจะ เหมือนกับไม่มีใจจะแข่งขันหรือว่าใช้เงินทุนหมดไปแล้วนะฮะเม็ดเงินที่การประมูลเนี่ยก็จะไม่ได้มากเท่านี้เนี่ยเป็นไปได้ไหมฮะถ้ามองแบบนี้
ก็เป็นไปได้ครับคือรายที่ได้ไปอาจจะลดแรงจูงใจลดความจำเป็นที่จะต้องได้มานะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นการแข่งขันกันจริงนะครับแล้วบางรายเอายกตัวอย่างขอเป็นรูปธรรม
อืม
AIS เนี่ยลูกค้าเขาเยอะนะครับ
ใช่ครับ
อืม
เขาได้คลื่น 1,800 ไปแล้วสมมุติว่าได้ไปนะครับ
ครับ
ครับ
เขาก็อยากจะได้900อีกเพราะว่าเขาลูกค้าเขาฐานใหญ่นะครับ
อ๋อ
อ
อ๋อื
ม
ก็เป็นไปได้หรือนะครับหรือบางรายได้ไปแล้วนะครับ
ก็เป็นไปได้
ก็อาจจะ เตะตัดขาสู้นะครับก็ไปประมูลตัดราคา
อืมอืมครับ
อ่า
คือมันเป็นไปได้หลายแบบแต่
อืมอืม
จะเป็นตามกลไกตลาดนะครับมันจะไม่มีปัญหาอะไร
อ๋อ
อย่าให้มีมือที่มองไม่เห็นนะครับ
อ๋อเข้าใจ
ค่ะ
อืม
<laughs> โอเคครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณมากครับอาจารย์สม
ขอบคุณ
คะ
เกียรติครับ
ครับครับยินดีครับ
ครับอาจารย์ครับ